นี่ วันนี้สิมาผัดหมี่โซโซ หมี่เหลือง
หมี่โซโซ
เออ นี่ฝนบ่ตกก็มาเฮ็ดครัวอยู่ฮ่มลำไยคือเก่า เอาจักสามก้อน สี่ก้อน โอเค สี่ก้อน พอไหม สี่ก้อน อิ่มไหม ไม่อิ่มเหรอ ท่านผู้ชมบอกว่าบ่อิ่ม
เจริญอาหาร
เอาอีกก็ได้ ไอติมมันก็กินหลาย ประมาณสองก้อน เดี๋ยวเอาลงไปเลย
ป้าก็กำลังหิวข้าวพอดี
มาหน่อยมันบ่อิ่มเด้อ ก้อนหนึ่งนะ สองก้อน อิ่มบ่บัดนี้ อิ่มบ่ อิ่มไหม เดี๋ยวหาไม้ขีดถูให้ป้านะ เอาเข้ากล่องเลย เอาตักข้าวเดียวออกก็ เดียวก็ได้ กินแต่ข้าวก็ได้ โอ้ ไฟบ่ฟดเฮ้ย ไม่ได้ดังใจเลยไฟ
มันสิลุกตอนเช้าบ่ได้เฮ็ดอีหยัง
สุกแล้วก็เอาผักลงได้ แล้วเอ้ย หามาซอยนี่เด้อ บ่ หลานมาซอยก่อน แต่อยากกินอร่อยอร่อยมาซอย จะกินไหม จะต่อไหมนั่นล่ะ
คุกเอาโลด เอาไปย่างเอา ยังไม่หน่อยในซอยกลาง
เดี๋ยวกะปิดเนี่ยมาตั้งไว้ป่ะนี่ไหม
No.
นี่กะปิดได้ไหม
ไม่ไหวเลย
เออ น้ำมันลง พระลิมุต อันนี้ก็ อันนี้ก็ อันนี้ก็ละ
ต้นมะพร้าววุ้น
ต้นเป็นไง
ถั่วเรียก หมากม่วงสามชนิด
สามฤดู
สามชนิด ละมุดชมพู ลำไย
มุดไงนะ
มี สีดาน พันธุ์ เฮาสิกินทุเรียน วันพุธ วันพุธได้ทุเรียน เฮาสิกิน
ต้นมันบ่ได้แม่นหมาก
เออ หมากมันน่ะ เนี่ยมันยังไง มันตัด ติ๊กติ๊ก
แบ่งไว้ ตะไคร้สิ ขอมีไหม มาจับหูให้ฉันหน่อย ช่วยถอกเลย หาแนวมาถอก บิดนั่นแหละ ใบ ขอจะช่วยจ้า เบิ่ง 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 เดี๋ยวมาถอกดู อย่าลืมนะ อันนี้ดีกว่า
ปวดขี้ค่ะ ยังค่ะจะปวดขี้ค่ะ
ตัดใบตองอีกคนเพียง
ป้าหน้ามือนะผีเข้าไป
ใส่ไข่สามฟองค่ะ ทีนี้ก็ค่ะจะกดค่ะ แม่ไข่แห้งเลย ถ้าไข่แห้งปะกระโดดมันหนอ กระโดดมันออกเลย
เอาลงเลยบอก
ให้น้ำมันไหน แล้วจะทำให้ดูกินหน่อย
อันนี้ได้เลย
นั่นเออหมูเนี่ยไม่ใช่หลายอย่างเลย มันเป็นแต่เสร็จเลย เราว่าเกือบเยอะขนาด เกือบเยอะมาก พี่น้องเอ้ยทำไมมันเป็นจะอร่อยอย่างนี้ ทั้งหมูทั้งกุ้งทั้งอันนี้ ถ้าจะคอยพดมาเลย บด ใส่เห็ดอาหาร
ทานอยากกิน
เยอะคน อย่า เลี้ยงคนทั้งอำเภอ
ทำได้ก็โทษ
กินข้าวกันละมั่งเลย จึงได้อันนี้ปะ จึงได้ฟิว
ไม่ร้อนไง
ท่าทางจะไม่นัวนะ ใส่เบิดเลย มันหลาย น้ำมันหอยเลย จวด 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 ถ่ายภาพที่ให้ฉันหน่อย มันฟรอง ซอสพริกใส่เยอะๆ เลย สีจะได้สวยๆ ขอล้านวิว ขอล้านวิวนะ โอเค ฉันอุตส่าห์ตั้งใจทำมาก
มันกดอยู่บ่
กดจ้ะ ถ้าไม่กดนี่พังเลยนะ เสร็จแล้ว ถ้าไม่กดฉันจะร้องไห้เลย
ใช่ค่ะ
ผัดหมี่ในตำนาน ว้าว ทำไมมันน่ากินอย่างนี้ เอาสิ คลิปเรียวน่ะ มันซูมสั้นๆ สิเนี่ย ซูมใกล้ๆ สิ เนี่ย อุ้ย กุ้ง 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 ใส่กุ้งเยอะๆ เลย ใส่ใหม่ก่อน สลัดอะ เอากล้องฉันด้วย ปิดแล้วก็มาซูมให้ฉันด้วย พี่น้องเอ้ย มาเด้อ กินมาก อ่ะ จิ้มผัก อื้อหือ พอดี กินเด็ก
ซีมอะ
ซีมเหรอ นั่นซีมใช่ไหม อยากลอง
ซีมจ้า มาใส่ซีม
อ่ะ ซีม ซีม
อุ้ย ผมกับโฟกนะ
เป็นจังได้ พอดีปะ โอเคเลย
เยี่ยม เยี่ยม
อ่ะ สอนมา มาพี่ทูน
เออ นั่นก็บ่ได้ยินนะ
มีหายไปแล้วปะ บ่ บ่ บ่วงก็ได้ อ่ะ สอง มากินทูซื่อๆ ก็ได้ พี่เสีย กุ้งกิ่งนี่ หักออกได้นะ นี่จ้า 7 ขีดได้แหละ 60,000 เราซื้อมา ตัวมันแข็งๆนะ หัวมันนี่เลย
ไว้มันดู
หัวมันเละ แต่บ่แม่นว่าเละ มันแตก มันบ่ได้เหม็น บ่อยากเข้มเหมือนบ่ เข้มข้น
ซ้อมไป กิ่ว
คนจีนก็กินแบบนี้นะ นี่
กินยังไงให้แซ่บ เอาลงไปเยอะ ผมยังไป
ก็แล้ว
เราจะมากินน้ำ กินน้ำไปขายเลย
เดี๋ยวเราเข้ามา ฝนตกเข้ามา
ก่อนนะ แบบประหลาด
ถ้ากุ้งไปพุ่นหลาย พุ่นไปยัก แต่บ่เห็นกุ้ง
เสื่องเลย
ต้องใส่ผักหลายๆ ต้องเส้น แครอท
อุ้ย หากินผัก
แล้วก็ไปเลย ว้าว ปาติโต กินแซ่บๆ หวาย ว้า คำคอมเมนต์ร้านว่า กินตาสวดตาดูน คือบ่เคยกิน <laughs> ปาติโต พูด ลูกก็ได้ อยากนำพูดทั้งลง แซ่บที่สุด ยกโป้ให้แน่บัดนึง